นะมีอาการปวดตรงบริเวณตรงเนี้ย ไอ้ตรงบริเวณฝ่าไอ้ด้านในของเท้าเนาะเวลาอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันมักจะมีปัญหาคือเอ็นเส้นเอ็นเส้นหนึ่งที่เรียกว่า tibialis posterior มันเป็นเส้นเอ็นที่มันจะมาจากตรงนี้นะเป็นกล้ามเนื้อมาแล้วก็ลอดใต้ตะตุ่มด้านในเนี่ยแล้วก็ curve มาตรงนี้ ไอเอ็นกล้ามไอตรงเนี้ยมันจะทำหน้าที่ที่ทำให้เท้าเนี่ยสามารถมีทรงเป็นรูปโค้งได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เอ็นมันเสื่อมสภาพหรือว่ามันไอ ไม่ทำงานหรือว่าทำงานได้ไม่ได้ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ ไอตรงเท้าเนี่ยเกิดภาวะเท้าแบนถ้าพอเท้าแบนก็จะมีอาการปวดตรงตำแหน่งตรงนี้เยอะเพราะเอ็นมันเสื่อมสภาพนะฮะเดี๋ยวมาดูนะว่าเอ็นมันเสื่อมสภาพยังไง เส้นเอ็นเลยตรงเนี้ยอันนี้คือกลมๆนี่คือเส้นเอ็นดำๆเนี่ยเป็นน้ำที่มีการอักเสบและเอ็นมันบวม พอเอ็นมันบวมขึ้นมาเนี่ยมันเสื่อมสภาพเนี่ยมันเลยทำให้การทำงานของเส้นเอ็นได้ไม่ดี ก็เลยทำให้คนไข้เกิดภาวะเท้าแบนในคนสูงอายุให้เวลาเดินก็จะเจ็บตรงนี้เยอะนะเดี๋ยวเราจะฉีดยาลดอักเสบก่อนเนาะประเด็นสำคัญที่สุดก็คือต้องไปลดน้ำหนัก สำหรับการรักษาตรงนี้นะฮะที่เอ็นเสื่อมสภาพเนี่ยอันนี้หนึ่งก็คือฉีดยาลดอักเสบทานยาประคบเย็นเพื่อลดปวดและสำคัญที่สุดคือการลดน้ำหนักเพราะถ้าเกิดน้ำหนักเยอะมันก็ลงตรงฝ่าเท้าก็ทำให้มีปัญหานะจริงๆเนี่ยปัญหาเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมีปัญหาเยอะนะฮะ
แล้วเขา
การอักเสบของเส้นเอ็นแล้วมีปลอกหุ้มเอ็นอักเสบนะครับตรงที่ไอ้ดำๆรอบๆนะเดี๋ยวเราจะฉีดยาเข้าไปตรงปลอกที่มันอักเสบนะนี่เข็มมาจากขวามือนะครับผม นี่นะฮะตำแหน่งนี้นะ นี่นะฮะตำแหน่งนี้ที่ยาเข้าไปตรงนี้นะ เราไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเอ็นนะเราฉีดรอบๆเส้นเอ็นนะตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็นเส้นเอ็นที่ยาเข้าไปเรียบร้อยนะครับนะ